พรุ่งนี้นะคะทุกคนอองก็จะชวนที่บ้านมาทานข้าวนะคะ ก็ที่บ้านคุณสามีมาทานข้าวอองก็จะทำเค้ก เราจะเอาเข้าไปอบนะคะทุกคนเสร็จแล้วนี่อบ สามสิบ นาทีเค้กของเราหอมมากฟูฟองเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาใส่ไส้กันนะคะ วันนี้พักให้เย็นก่อน ขนแกะที่เราซื้อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาอบทานวันนี้กันนะคะ marinate แล้วเรียบร้อย อบนะคะ ไฟกลางนี่คือผักนะคะ ที่เราจะอบไปกับเนื้อแกะ แต่ว่าเราจะอบ สามสิบ นาทีสุดท้ายนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวผักจะเละนะคะน่าทานมากๆเลยทุกคน
Det luktar noe godt, da.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ong World แล้วแต่ออง ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในวัน påske นะคะ påske นี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สอง สามจำไม่ได้แล้วหยุดนาน <laughs> อองก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเล่นสกีกันค่ะ วันนี้เราก็จะไปเล่นสกีกันนะคะ ทุกคนวันนี้ก็อากาศดีๆนะคะ ในช่วง påske ช่วงนี้นะคะ อากาศดีมากๆเลย รถเยอะมากๆ คนเยอะมากๆวันนี้ ลานจอดรถใหญ่ๆนะคะ ทุกคนคือเต็มหมด จะนั่ง track นะคะ แบบนี้นะคะ ขึ้นไปข้างบนนู่นเลยทุกคน นี่คือบรรยากาศข้างบนนี้นะคะ ทุกคน ตอนนี้เราได้ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วทุกคน นี่ ตรงนั้นก็จะเป็นที่นั่งพักนะคะ ปิ้งย่างแล้วก็ นั่งพักชิลๆมีตรงมีเต็นท์ด้วย แล้วก็ที่ที่เราจะไปเล่นสกีนะคะ จริงๆอ่ะมันเล่นได้หลายที่นะ แต่เราเลือกที่จะขึ้นมาข้างบนนี้บนสุดเลยวันนี้ ทุกคนอองแอบถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะ คนเยอะไม่กล้าถ่ายตอนเล่นสกีก็คือไม่กล้าถ่ายคือคนเยอะมากอะแอบถ่ายแป๊บๆแบบๆนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนั้นก็คือจะเป็นเขานะคะ จะบ้านคุณพ่อสามี ตรงนั้นคือตรงที่เราขึ้นมา เราก็เล่นขึ้นไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนตรงนั้น แล้วก็ เล่นลงมา แล้วก็จะเป็นที่นั่งตรงนี้ ยูนิคอร์นกับไก่นะคะ ไปเล่นสกี ตอนนี้เขาจะมา เล่นสกีกระโดดนะคะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็เปียกไปหมดทั้งตัวเลยนะคะ ก็ดูเขาแข่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ มีญาตินะคะ พี่สาวของสามีโทรมาบอกให้ไปกินข้าวที่บ้านอองก็จะไปกินข้าวที่บ้านพี่สาวสามีนะคะ วันนี้อาจจะถ่ายคลิปได้ไม่เยอะมากนะคะ แต่อองก็จะพยายามรวบรวมคลิปนะคะ ในวัน påske หรือว่าวันอีสเตอร์นะคะ มาฝากทุกคนกันนะคะทำวาฟเฟิลนะคะทุกคน ปั่นวาฟเฟิลจะเอาไปทานแล้วก็ปิกนิกข้างนอกกับที่บ้านคุณสามีนะคะ ได้แล้วนะคะทุกคนวาฟเฟิลของเรา
På det där stående, jag kan stilla.
เราจะมาทำป๊อปคอร์นกันนะคะทุกคน นี่คือการ์ดทั้งหมดนะคะ ที่เราไปเล่นสกีนะคะ ตั้งแต่อองเริ่มเล่นสกีมา การ์ดเยอะมากมีทุกที่เลยนะคะ วันนี้คนเยอะมากนะคะ เพราะเป็นช่วงวันหยุด การยากที่สุดของการมาเล่นสกีไม่ใช่การเล่นสกีนะคะ แต่เป็นการใส่รองเท้าทุกคน ใส่รองเท้าสกีคือใส่ยากมาก คือแบบ กว่าจะใส่เสร็จกว่าจะเดินขึ้นมาคือเหนื่อยมากเพราะรถเราจอดอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ที่ที่เราเล่นสกีอยู่ข้างบนตรงนี้ วันหยุดคือคนเยอะมาก ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะขึ้นไปข้างบน นี่ ไปกันค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนก็กำลังจะขึ้นไปเป็นครั้งที่ห้านะคะ ก็ คือ เป็นธรรมดานะคะ ทุกคน เวลาเราเล่นใหม่ๆอะค่ะเราจะยังไม่ชินเรายังจำไม่ได้เราลืมไปแล้วเนาะเพราะหนึ่งปีอะเราเล่นสกีแค่ไม่กี่ครั้งประมาณ เยอะสุดก็ประมาณสี่ครั้งได้ ลืมท่าหน่อย จะลืมว่าฉันจะไปยังไง ฉันจะลงยังไง ฉันจะอะไรยังไงนะคะ เราต้องมาทบทวนความจำกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า อย่างที่อองเล่นสกีได้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอองไปโรงเรียนนะ คือคุณสามีเป็นคนสอนออง แล้วก็ล้มลุกคลุกคลานกันมาเล่นใหม่ๆ คือล้มถ้าใครติดตามอองตั้งแต่แรกๆนะคะ จะเห็นว่าอองล้มอองลื่นออง คือแบบแต่มันก็มีความสนุกนะทุกคนแล้วยิ่งหิมะใหม่ๆแบบเนี้ยคือมันนิ่มมากนี่เราก็กำลังจะขึ้นไปอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเวลาเราเล่นเราก็อยาก enjoy เนาะแล้วก็สามีก็อยาก enjoy ด้วยเราก็ไม่อยากให้เขาจะมามัวแต่ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้เรานะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็จะพยายามถ่ายเท่าที่ถ่ายได้เนาะโอเค นี่ก็ขึ้นไปรอบที่ห้าแล้วนี่วันนี้อากาศดีมากเลยเหมาะกับการมาเล่นสกีแล้วก็เป็นวันหยุดของอองด้วยค่ะทุกคนดีมาก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว เราเล่นตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ จนถึงตอนนี้สี่โมงจะครึ่งแล้วนะคะสี่โมงสิบนาที ดูหน้า ใส่แว่นแล้วอ้วนขึ้นนะคะ แว่นก็สะกดที่หน้าเรา ตอนนี้กำลังเข้าการลดน้ำหนักอยู่นะโอ้ต้องสู้นะคะทุกคนใกล้ถึงซัมเมอร์แล้ว ก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วเนี่ยนะคะบรรยากาศตอนที่เรามาคนเยอะมาก ตอนนี้ไม่มีคนพูดไม่ค่อยชัด ปากโดนฉีดโบท็อกมาเลยทุกคนคือตึงมากเลย
หมูกระทะกันค่ะทุกคน
โอเค
วันอีสเตอร์วันสุดท้ายนะคะ ตบด้วยหมูกระทะกันจ้า
หอมมาก หมูกระทะน้ำซุปหม่าล่านะทุกคน ดีต่อใจ โอ้น่าทานมากทุกคน